นิ้วนางปิดรูจมูกข้างซ้ายหายใจออกรูจมูกข้างขวา เข้าขวา กลั้นค่ะ ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก หายใจเข้า กลั้น ปิดซ้ายเปิดขวาออก เข้า กลั้น ปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก หายใจเข้า นะคะ ก็สลับไปเรื่อยๆนะคะ ในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีลมร้อนกับลมเย็นนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นเรียกว่าหยินนะคะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งลมเย็นนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งลมร้อน ปกติเราจะหายใจนะคะ ด้วยสอง สองรูจมูกพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีบางครั้งที่อาจจะมีรูจมูกข้างหนึ่งอ่ะตันหรือว่ามีสิ่งสกปรกเยอะทำให้ลมเข้าข้างหนึ่งมากกว่าข้างหนึ่งนะคะ การทำอนุโลมาวิโลมาก็คือการที่เราหายใจทีละรูจมูกนะคะ ปิดซ้ายนะคะ ออกเข้านะคะ ปิดขวาออกเข้าอย่างนี้นะคะ ให้เราสังเกตตอนที่เราลมหายใจเข้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ถ้าเราเข้าข้างซ้ายโฟลว์นะคะ แต่ข้างขวาตันก็คือหายใจเข้าเหมือนเข้าไม่ลึกเข้าไม่เต็มอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราหายใจสองรูจมูกเนี่ยแสดงว่าลมทางด้านซ้ายจะเข้าได้มากกว่าลมทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นลมเย็นเข้าร่างกายซะเยอะนะคะ ข้อเสียของมันคือลมเย็นเข้าร่างกายเยอะก็จะทำให้อวัยวะข้างในมันมันมีความชื้นเยอะนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาความชื้นไปเยอะแค่ไหนนะคะ บางคนอาจจะแบบมีอาจจะมีน้ำมูก มีความมีน้ำน้ำอยู่ที่จมูกเวลาเข้าก็คือเหมือนก็ก็จะเข้าด้วยมีละอองน้ำเข้ามาด้วยนิดนึงก็ทำให้มันชื้นมาก ถ้าเราตรงตรงกันข้ามกันก็คือลมลมร้อนเข้ามากกว่าหมายความว่าตอนที่เราปิดรูจมูกด้านขวาเนี่ยด้านขวาโฟลว์มากหายใจดีหายใจสะดวกแสดงว่าลมร้อนเนี่ยเข้าร่างกายเราเยอะมากกว่าลมเย็นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดีกรีของความร้อนนะคะนะคะ ก็แปลว่าถ้าร้อนมากๆนะคะแบบจมูกแห้งมากร้อนมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ แสดงว่าตัวเราจะเป็นตัวร้อนนะคะอาอาจจะทำให้เราอาจจะมีไข้หรือตัวอุ่นๆนะคะ หรือปวดศีรษะได้เพราะว่าความร้อนเข้าร่างกายเยอะเกินไปค่ะ อันนี้ก็คืออนุโลมาวิโลมาค่ะ